ว เป่าเป่าให้หน่อยเป่าให้หน่อยป้าป้า โอ้เป่าให้สองคน อ่ะหนูเล่มนั้นมาหนูเล่มนั้นมาเร็วเร็วยายจะพาอ่านเร็ว โอ้ไหนไหนไหนลูกไหนไหนไหน เอา โทรศัพท์เอาใหม่เอาใหม่เอาหน้าไหน อุ้ยป้าป้าทำอะไรเนี่ย ป้าป้าทำอะไรเนี่ย ป้าป้า ป้าป้าตัดเหล็ก อุ้ย อุ้ย เส้นผมหน่อยมาได้อีกเห็นมึงเนี่ยว้าย น้องพลอยไหมเส้นผมน้อยหน่อยมึงเนี่ย มีกี่เส้นล่ะลูกโอ้ยมีสองเส้นเหรอลูกโอ้ย ป้าป้า ป้า ป้าป้า ได้ส่งดาวให้หนูด้วยนะคะว้าย ไหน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  โอ้ โอ้ยโอ้ยมีกระเป๋าด้วยนี่ นี่กระเป๋า นั่น ตายไหมอะลูก ตายไหม ดูซิเอาใส่ไอ้นี้สิเอาใส่แป้งสิว้าว นี่ไหนพี่พลอยใส่พี่เพชรใส่พี่เพชรคล้องคอสิฮึบเอาเลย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  เลยเลยเอามาใส่โทรศัพท์มาใส่โทรศัพท์นะ ใส่โทรศัพท์นะคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์โอ้ยนี่ดูนี่ดูนี่ใครเอ่ย หน้าจอแม่แอนทำให้เป็นค่ะ มาใส่โทรศัพท์นี่เสร็จแล้วนี่ พี่พลอยนี่อ่ะ เอาพี่เพชรใส่นี่อ่ะเอาใส่โทรศัพท์ เอเอาอ๋ออันนี้มันหนักลูกอันนี้มันหนักจะเอานี้ใช่ไหม ฮึบ อ๋อเอาโอ้ยเอาโทรศัพท์ดีกว่าอึ๊บ ไม่ เปลี่ยนติ่งโทรศัพท์ไปอยู่ ไม่ เฮ้อใครทำ นั่นนั่น นั่น นั่น แนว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 จิ้งจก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 คางคกขึ้นวอจิ้งจกจิ้งจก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 กะจะจกจกจก จิ้งจกคางคกตุ๊กแก ข้างย้ายมาคางคกขึ้นบ่อไปละคางคกตุ๊กแกนะโอ้ยอะไรลูกอะไรอะไรอ๋อหนูจะเอาใหม่ใช่ไหมลูกเดี๋ยวยายทำให้นะคะ โอ้ยหนูจะเอาอะไรนะ หนูจะเอา อะไรนะ ฮะ หนูจะเอาอะไรนะ นี่ไงมาแล้ว ฮะแฮ่ เฮ้ยทำไม เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมาแล้ว พี่พลอยงอแงนะเพราะพี่พลอยน้ำมูกออกนะคะ ยายบอกแล้วว่าอย่าไปตากฝนไปตากฝน เอาไหม เอาไหมลูกมื้อเช้านี่จังไหนจังว่าปวดขี้ปะนะ จิกี้วางสิล่ะเขาขี้หลีมื้อเช้านี่นี่ บอกเขาเป็นแล้วบัดนี้ จ๋า เอาอะไรลูก อะไรคะ อะไรเอ่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว้า เฮ้ยเฮ้ย เอาก็พี่พลอยพี่เพชรเต้นอยู่น่ะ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 น้องเพชรเต้นอยู่น่ะ ไอ้น้องพลอยมามัมอะไร มามัมอะไร ไป ไปเอาเลยมา อ๋อลิงเหรอ ไหนเอาตัวไหน เอาตัวนี้บอก ไหนไหนลูกไหน เอา ต๊ดปูดดิบอก ต๊ดปูดดิบอก ต๊ดปูดเนาะ น่ะ ต๊ดปูดนะโอ้ยตาล้างรถตาใส่หมวกอีหลาหุ่น <laughs> ตาใส่หมวกอีหลาล้างรถโอ้